สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้ายามอากาศเย็นๆค่ะ สิบสี่ องศาค่ะ เช้านี้ที่เชียงใหม่ ก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรอะเนาะ ก็เลยมาถ่ายธรรมชาติให้ดูช่วงนี้ก็ยุ่งๆนิดนึงอะค่ะ มีเวลาว่างก็นิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็มาถ่ายธรรมชาติให้ เพื่อนๆดูแล้วกันค่ะ หนูในสวนบ้านเรา อากาศดีค่ะ อากาศยังเย็นอยู่เลย ดอกมงดอกไม้ บานสะพรั่งค่ะ กุหลาบของสวนเราค่ะ เดี๋ยวอีกหน่อยเดี๋ยวก็จะเต็มสวนแล้วค่ะ ก็จะทำเป็นเป็นฟาร์มค่ะ เรียกชื่อว่าฟาร์มเลิฟค่ะ ฟาร์มเลิฟแกลเลอรี่ค่ะ แล้วเราจะมีผลิตภัณฑ์ อุ้ยเนาะ แล้วเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่ทำด้วยมือค่ะ handmade แล้วก็ พืชผักดอกไม้ออร์แกนิกในสวนของเรา ไปวางขาย เราจะทำหน้าร้านค่ะ ทำหน้าร้าน นี่ ดอกอะหน้าฉันค่ะใหญ่กว่ากันจ้า บานสะพรั่งค่ะ โอ้ ต้นเล็กๆก็อยากจะโตกว่าเขาดูสิคะนี่นี่ ต้นเล็กๆเองนะ ต้นเล็กๆก็อยากจะโตครับ ต้นเล็กๆก็มีหัวใจนะจ๊ะ อยากโตค่ะ ดูดูต้นน้อยๆเขาอยากโตหมดเลยอะ เนี่ย ต้นเล็กลงเล็กๆ เราจะทำเป็น คือ ทั้งกินทั้งขายไง ขายเป็นออร์แกนิก ขายพอได้แค่ ได้ค่าน้ำค่าไฟได้ค่าในเนี้ยในสวนเนี่ยค่ะ ได้ค่าลูกน้อง แค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้จะอะไร เผื่อคนอื่นเขาอยากกินของเราไงคะ เขาก็จะมาซื้อเราค่ะ เพราะว่าถ้าปลูกจริงๆก็คงจะกินเองก็ไม่ทันเนาะ นี่ค่ะ ธรรมชาติดีมากเลย ดื่มด่ำกับธรรมชาติของบ้านเราค่ะ ก่อนที่มันจะร้อนนะจ๊ะ ชอบเดินมาดูนกตอนเช้าๆค่ะ นกเขาจะเต็มลานเต็มสวนหมดเลยค่ะ เขาก็จะ คงจะมาอาบแดดเหมือนเราเนาะ เขาก็คงจะหนาวเป็นแหละจ้ะ โอ้ย คือตรงนี้เห็นเชือกไหมคะ เชือกไหมเอ่ย ตรงนี้เราจะทำซาราโมนีค่ะ โรงซาราโมนีคือโรงดนตรีค่ะ นี่ เรากั้นเชือกไว้โรงซาราโมนีคือโรงดนตรี เล่นดนตรี แห่งธรรมชาติดนตรีแห่งจิตวิญญาณ ของคนที่รักธรรมชาติค่ะ สายธรรมชาติค่ะ ถ้าสายธรรมชาติจะเข้าใจ เราจะทำเซราโมนี ต้นลำไยออกดอกแล้ว ปีนี้เราจะได้กินลำไยกันค่ะ เป็นปีแรกที่เราจะได้กินลำไยนะจ๊ะ นู่น สองต้นค่ะที่ออกดอกเยอะเลย ต้นอื่นก็ออกน้อยๆหนึ่งแต่ที่สมบูรณ์ก็จะเป็นสองต้นนี้ค่ะ นี่ต้นนี้ แล้วก็ต้นนู้น ค่ะออกดอกเยอะแล้ว ความสุขกับธรรมชาติแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ